สวัสดีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรครับก็มีคำถามจากด้อมนะครับใน Twitter ถามว่าสภาพฝุ่นที่เชียงใหม่ติดอันดับหนึ่งอากาศแย่ที่สุดในโลกแล้วทำไมไม่ประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติครับท่าน
เรื่องแรกเรื่องการประกาศภัยพิบัติ ถ้าใครคุ้นเคยกับสถานการณ์น้ำท่วมขนาดใหญ่แล้วจำเป็นต้องประกาศภัยพิบัติผมยกตัวอย่างนะครับอันนั้นน่ะจำเป็นเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ขนาดใหญ่แล้วในระเบียบเงินทดลองราชการกระทรวงการคลังที่เขียนไว้น่ะเขามีรายการที่บอกว่าจ่ายค่าอะไรได้บ้างค่าซ่อมบ้านค่าอะไรต่างๆนะครับ แต่สำหรับภัยที่เป็นฝุ่น PM 2.5 นั้นในระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการเนี่ยไม่มีเขียนไว้เลยว่าจ่ายค่าอะไรได้บ้างนอกเหนือจากค่าน้ำมันรถเจ้าหน้าที่ค่าอาหารอะไรเงี้ยระเบียบมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นการประกาศภัย พิบัติเพื่อที่จะไปสู้ฝุ่นเนี่ยไม่เกิดประโยชน์ในการใช้จ่ายงบประมาณของหน่วยราชการนะครับก็เลยไม่มีสิ่งที่เป็นน้ำหนักมากเพียงพอเป็นสิ่งจูงใจว่าเราต้องประกาศนะเพื่อเอาเงินออกมาใช้อย่างเงี้ย ไม่เกิดประโยชน์นะครับ
แล้วปัญหานี้จะได้รับการแก้ไขเมื่อไหร่ครับท่าน
จะได้รับการแก้ไขเมื่อพรบอากาศสะอาดและกฎหมายลูกผ่านออกมาอันนี้มีการพูดคุยกันนำเสนอถึง ข้อจำกัดของระเบียบเงินทดลองราชการงบฉุกเฉินที่ท่านว่าเนี่ยว่า มันประกาศไปก็ใช้ไม่ได้จริงสำหรับภัยพิบัติฝุ่นนะครับเขาถึงไปออกเป็นพรบอากาศสะอาดแล้วก็กฎหมายลูกที่จะมีค่าใช้จ่ายออกมา
แล้วสำหรับณวันนี้จะทำอย่างไรครับในเมื่อพรบอากาศสะอาดยังเบิกไม่ได้ครับ
จังหวัดทำอย่างไร จังหวัดก็ได้ขั้นแรกปรึกษากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนื่องจากเขามีป่าอยู่ในเชียงใหม่12ล้านไร่พื้นที่เป็นของเขาเกือบทั้งหมดนะครับกระทรวงทรัพย์ก็ได้เสนอของงบกลางซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้กรุณาอนุมัติงบกลางซึ่งผมเรียนว่าเป็นปีแรกเลยนะครับที่ทางรัฐบาลได้เห็นความจำเป็นแล้วก็อนุมัติงบกลางให้กระทรวงทรัพย์มาซึ่งส่วนหนึ่งจะเอามาจ้างคนไปดูแลป่านะครับแล้วก็ทางจังหวัดเองก็ได้ขอ เสนอขออนุมัติงบกลางเนี่ยไปยังรัฐบาลตอนนี้อยู่ที่สำนักงบประมาณแล้วคาดว่าจะออกมาเร็วๆนี้แหละเราก็จะเอามาเติมเต็มในส่วนที่คนที่กระทรวงทรัพย์ยังจ้างไม่หมดจังหวัดก็จะจ้างเพิ่มแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่ เดินเท้าเข้าป่ากินอาหารอะไรยังไง นะน้ำมันรถมีไหมค่าน้ำที่เขาแบกไปหนักๆเหงื่อตกๆแต่ละวันเนี่ยมีไหมเนี่ยทุกอย่างคือค่าใช้จ่ายนะครับน้ำมันรถที่ขนพืชผลการเกษตรเอารถทหารบ้างรถปภรถ ของหน่วยงานอื่นๆบ้างไปขนเนี่ยนี่คือค่าใช้จ่ายที่ผมขอมานะครับ
แล้วมีความเป็นห่วงเรื่องทุจริตที่ในโลก Social ถามมาเนี่ยท่านจะตอบปัญหายังไงดีครับท่าน
ไม่มีการขอมาซื้อของ ไม่มีการขอมาซ่อมถนน เหมือนที่จะไปกลัวว่าจะต้องมีเงินทอนอะไรต่างๆเนี่ยภัยพิบัติสู้ฝุ่น มันไม่มีบริษัทไหนมาขายของที่จะมาใช้เพื่อการภัยพิบัติหรอกครับ วัตถุประสงค์หนึ่งก็คือ ผมไม่ได้ขอมาซื้อหน้ากากอนามัยหรือแมสใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเงินทอนอะไรเนี่ยตัดไปได้เลย ผมระวังตัวอยู่แล้ว และไม่อยากยุ่งกับเรื่องพวกนี้นะครับ ตั้งใจที่จะดูแลพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุด โดยเฉพาะเรื่องของการบริหารจัดการทำยังไงให้เจ้าหน้าที่ ที่ทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐและอาสาสมัครประจำหมู่บ้านดับไฟป่า เขตรักษา ป่าต่างๆ อุทยานป่าไม้เนี่ยจังหวัดเชียงใหม่ใช้คนเป็นหมื่นคนทำยังไงให้เขา มีกองทัพที่เดินด้วยท้อง มีอาหารให้เขากิน มีน้ำให้เขาแบกขึ้นไปบนเขาเดินไปที5กิโล10กิโล มีเสบียงเป็นข้าวเหนียวมีอะไรต่างๆเนี่ยทำยังไงให้เขามีอุปกรณ์มีไม้ดับไฟที่ต่างๆ มีรองเท้าบูทที่กันไฟเนี่ยอันนี้คือค่าใช้จ่ายประเภทนี้ทั้งนั้น เพื่อให้เขามีกำลังใจ ที่เขาจะ รู้สึกว่าเราได้ดูแลเขาแล้วให้เขาไปเสี่ยง เป็นเสี่ยงตายไปเหนื่อย ไปร้อนไปเป็นลมไปสำลักควัน แทนเราคนเชียงใหม่ทั้งหมด นี่คือความตั้งใจที่เราจะดูแลพี่น้องประชาชนคนเชียงใหม่ครับ